สวัสดีค่ะ ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับครัวบ้านนาอาหารอร่อยค่ะสำหรับวันนี้ก็จะมาแจกสูตรวิธีทำปลาส้มปลาขาวสร้อยทำเสร็จแล้วเราก็จะได้ปลาส้มที่เนื้อแน่นกลิ่นหอม สีสวยไม่เน่าไม่เสีย จะนำไปปิ้ง ไปย่าง ไปทอด ทานคู่กับข้าวเหนียวร้อนๆ อร่อยสุดยอดเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเคล็ดลับแล้วก็วิธีการทำกันเลยค่ะสำหรับขั้นตอนแรกนะคะ พอเราได้ปลาขาวสร้อยมาแล้ว เราก็จะนำไปขอดเกล็ด เอาขี้ เอาไส้ออกให้หมด ตัดหัวทิ้ง บั้งให้เรียบร้อย จากนั้นก็นำไปล้างทำความสะอาดหลายๆน้ำ ล้างเสร็จแล้วค่ะ เราก็จะนำปลาขาวสร้อยมาแช่ไว้ในน้ำซาวข้าวเป็นเวลา สามสิบ นาที พอแช่ครบเวลาแล้วเราก็เอาออกพักไว้ให้สะเด็ดน้ำค่ะระหว่างที่เรารอให้ปลาของเราแช่ครบเวลานะคะ เราก็จะนำข้าวเหนียวนึ่งสุก หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม มาล้างผ่านน้ำสะอาดค่ะ เพื่อให้ข้าวเหนียวของเราร่วนซุยไม่จับกันเป็นก้อน หลังจากที่เราล้างเสร็จแล้วเราก็จะพักข้าวไว้ให้สะเด็ดน้ำค่ะค่ะสำหรับปลาของเราแช่ในน้ำซาวข้าวครบเวลาแล้วค่ะ เราก็เอาออกพักไว้ให้สะเด็ดน้ำ ต่อไปเราก็จะมาใส่เครื่องปรุงลงไปนะคะ อันแรกเราก็จะใส่เกลือแกงลงไป เจ็ด ช้อนชาพูนๆ เกลือที่ใช้แนะนำให้เป็นเกลือแกง หรือเรียกอีกแบบหนึ่งว่าเกลือสินเธาว์นะคะ สำหรับเกลือป่นไม่แนะนำให้ใช้ค่ะ ต่อไปก็จะใส่ชูรสลงไป สอง ช้อนชา กระเทียมตำพอหยาบๆ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม วันนี้ใช้เป็นกระเทียมจีนนะคะ ตามด้วยข้าวเหนียวนึ่งสุก หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมลงไปค่ะ จะใช้เป็นข้าวเหนียวนึ่งสุกก็ได้ หรือจะใช้เป็นข้าวสวยหุงสุกก็ได้นะคะ จากนั้นเราก็จะมาทำการนวดคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ สำหรับขั้นตอนนี้ก็จะใช้เวลานานนิดนึงนะคะ เพราะว่าเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากๆเลยค่ะ เราจะทำการนวดคลุกเคล้าให้เข้ากันโดยการบีบตัวปลานะคะ บีบแรงๆเลยค่ะ เพื่อให้ส่วนผสมทุกอย่างเนี่ยซึมเข้าไปในตัวปลา และจะทำให้ปลาของเราเนื้อแน่นไม่เน่าไม่เสียค่ะ ค่ะสำหรับปลาของเรานวดได้ที่แล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำมาเรียงใส่กล่องค่ะ ค่ะพอเราใส่ปลาลงไปหมดแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะปิดฝาให้สนิทวางไว้อุณหภูมิห้องปกติ ไม่ต้องแช่เย็นเป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ค่ะสำหรับปลาส้มของเราก็หมักครบเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วค่ะ เปิดออกมาคือกลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ เนื้อปลาก็จะแน่นไม่เละไม่เน่าไม่เสีย ทำเสร็จแล้วก็นำไปปิ้งไปย่างไปทอดได้เลยค่ะ สำหรับวิธีเก็บรักษานะคะ หลังจากที่ปลาส้มรสชาติได้ที่ตามที่เราต้องการแล้ว เราก็จะนำไปแช่ตู้เย็นไว้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ สำหรับวิธีทำปลาส้มปลาขาวสร้อย รสชาติดีอร่อย ไม่เน่าไม่เสีย เพื่อนๆก็ลองไปทำทานดูค่ะ รับรองเลยว่าสูตรนี้เด็ดอร่อยไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครัวบ้านนาอาหารอร่อยต้องลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ